สวัสดีค่ะ คลิปนี้มา
นี่
ชมการกรอกยาบำรุงวัว
ครับ บ้านเลยเจาะยาก
กันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
บำรุงที่ อ่าไปโจพี่เด่น โดนได้
กรอกยารอบที่สอง ตอนคลิปที่แล้ว
ถ่ายพยา
กรอกยาถ่ายพยาธิคลิปนี้ยาบำรุง สามวัน
เมียกันนะ
บำรุงทีหนึ่ง
เมื่อกี้
ตอนเลี้ยงแรกๆก็ยังไม่ได้ บำรุงอะไรวัว ไม่ค่อยได้บำรุงอะไรเพิ่งพอดีวัวมันผอมมากก็เลย
นี่ผลไป นาย จับกระ ตรงช่อง
ไปซื้อยามา ถ่ายพยาธิ ตัวนี้เนี่ยไม่ยอมเป็นสัตว์สักทีไม่รู้ว่าเป็นสัตว์หรือยังนี่ มันจะ มันจะเป็นสัตว์หรือเปล่า <laughs> สองปีกว่าแล้วค่ะยังไม่ได้ วัวสาว ตัวนี้ก็สาวเหมือนกันนี่ แต่ว่าเขา เป็นอันนั้น ลำปี ผอมมากเพิ่งจะ มาอยู่ได้ ซื้อมาได้ปีกว่า ค่อยดีขึ้นแล้ว สองหมื่นถ้าจะขายไม่รู้ได้ ได้สองหมื่นคืนหรือเปล่า <laughs>
เอินปะเวดเลยมาปะเวดเลยมีระบาด
กรอกยาบำรุง
นี่ เราจะทำเองครับ
เจ๊จวนฟอง
เจ๊ชัวบอกเงบมานะ เจ๊เขาต้องหามีระบาดเลย
ถอย
ครับ ครับ
เดี๋ยวหักเด้อ
ครับ
คอกแบบ
แค่ให้กินยาจะไป
คอกแบบ
อะไรมากมาย
ไม่ได้ ทำสวยงามให้แต่
เดี๋ยวถ้าเป็นเจาะยากมันโทษนี่นะ
ให้แต่วัวได้
เออเจาะยากมือใหญ่เงือบเลยเฉย
ตัวนี้กรอกยาก
ครับ เลยมาเถอะ เอ้ย เฮ้ย
จะได้ไหมน่ะ
จับมารองเลย ดับ
บำรุงร่างกายตราพระราม ผสมกับ น้ำและก็น้ำตาล
เชือกมา
เรียบร้อย สามตัว สี่ตัว แม่ผอมด้วย แม่ผอม เดี๋ยวลองดูซิเดือนหนึ่งจะขึ้น จะมีเนื้อมีหนังขึ้นไหม ถ้าไม่มีก็ ไม่รู้จะทำยังไง